ผมมองว่าเป็นเรื่องใหญ่มากนะ แล้วก็ยังไม่มั่นใจว่าจะสามารถทำได้สำเร็จหรือเปล่านะครับ อันนี้เรียกว่าคอขาดบาดตายเลย คนที่ถามคือ Zero Hedge เนาะนะฮะซึ่งก็ถ้าใครยังไม่รู้จักนะก็เป็นสำนักข่าวที่ผมชอบติดตามมากๆ Zero Hedge เนี่ยก็ได้ทวีตขึ้นมาแท็ก Elon Musk ว่าแบบเฮ้ยจะตรวจทองคำใน Fort Knox ไหมนะฮะมันไม่เคยมีการตรวจมาเป็นเวลาโอ้โหตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าสามสี่ ใช่ไหมนะฮะจนถึงปัจจุบัน ซึ่ง Elon Musk ก็บอกว่าเขาตรวจกันทุกปีไม่ใช่เหรอเขาบอกเปล่าไม่เคยมีการตรวจเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะตรวจไหมซึ่งมัสก์ก็ดันตอบว่าเออเราตรวจกันดีกว่าซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยโอ้มันมีอุปสรรคตามมาเยอะแยะเต็มไปหมดเลยด้วยความที่เป็นคนทำอะไรก็พูดไปทำไปเนาะก็จะออกมาเล่าว่าเนี่ยขอเข้าไปตรวจเขาบอกว่าห้ามเข้าคนนู้นคนนี้ขอเข้าไปเขาบอกห้ามเข้านะทำไมถึงห้ามเข้าเป็นประธานาธิบดีก็ยังเข้าไม่ได้ก็บอกห้ามเข้าก็แค่นั้นจบ จะเล่าให้ผู้ฟังฟังนิดนึงถึงประวัติศาสตร์ของ Fort Knox ความสำคัญของมันคืออะไร ความสำคัญของ Fort Knox เลยเนี่ยนะต้องบอกว่ามันเป็นคลังที่สร้างขึ้นกลางค่ายทหารนะกลางกองทัพในสหรัฐอเมริกาขึ้นมาในช่วงประมาณปี หนึ่งเก้าสามสาม เพื่อวัตถุประสงค์เดียวเลยในตอนนั้นที่ผมมักจะพูดเรื่อยๆว่าเป็นการโบยแพะให้ทองคำนะฮะในการแก้ปัญหาเศรษฐกิจฝืดเคืองใช่ไหม The Great Depression นะครับผู้คนบอกว่าเก็บออมทองคำแล้วไม่เอาเงินมาใช้เนี่ยนะฮะทำให้เศรษฐกิจไม่เดินก็รัฐบาลออกกฎหมายนะครับเป็น Executive Order หกหนึ่งศูนย์สอง Executive Order หกหนึ่งศูนย์สองเนี่ยบอกว่าประชาชนทุกคนที่มีทองคำต้องเอาทองคำมาคืนให้รัฐใครที่ถือทองคำมีความผิดทางอาญาหลายคนไม่รู้นะว่าประชาชนอเมริกันเนี่ยนะฮะไม่มีสิทธิ์ในการถือทองคำตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าสามสาม จนถึงปี หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ การถือทองคำเป็นความผิดทางอาญาเงินเฟ้อไม่ใช่คดีอาญาแต่กลายเป็นว่าการมีทองคำอยู่ในมือเป็นคดีอาญาซะอย่างนั้น ทองคำที่เขายึดจากประชาชนทั้งหมดเนี่ยมันเยอะมากมายมหาศาลเลยจะเอาไปเก็บที่ไหนเขาเลยต้องสร้างคลังอันนี้ขึ้นมาเพื่อเก็บทองคำที่ยึดจากประชาชนมายึดมาเนี่ยให้ดอลลาร์ไปแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวพอเศรษฐกิจมันดีขึ้นเอาดอลลาร์มาแลกทองคำคืนได้แต่ว่าก็มีกฎหมายที่ค้ำเอาไว้ว่าไม่ให้แลกคืนไปจนถึง หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ ซึ่งมาถึงตอนนั้นเนี่ยก็มีการปล่อยให้ราคาทองคำกับดอลลาร์มัน float จากกันละพูดง่ายๆคือปล้นทองคำจากประชาชนดื้อๆเลยให้ดอลลาร์ไปแล้วทำให้ดอลลาร์เสื่อมค่าคราวนี้เอาไปเก็บไว้เนี่ยนะฮะก็มีการตั้งคำถามเนี่ยทองคำที่อยู่ดีเขายึดจากประชาชนดื้อๆนะยังอยู่ดีหรือเปล่าก็มีการเอาทีวีนะฮะมีนักข่าวเข้าไปตรวจครั้งเดียวเลยนะฮะที่มีการตรวจสอบเนี่ยในช่วงปี หนึ่งเก้าห้าหนึ่ง ห้าสี่ อะไรแถวๆนั้นนะฮะก็มีการเข้าไปตรวจสอบก็มีช่องทีวีเป็นทีวีขาวดำเปิดประตูวอลเข้ามาเป็นประตูใหญ่ๆเปิดเอ๊ะออกมาแล้วก็มองเข้าไปถ่ายแล้วก็เป็นกล้องแพนปุ๊บเห็นทองคำขาวดำด้วยไม่รู้ทองหรือเปล่าแค่นั้นเลยประเด็นคือวอลมันมีเป็นร้อยๆวอลนะเปิดแค่วอลเดียวนะฮะห้านาทีแล้วบอกนั่นคือการ audit แล้วหลังจากนั้นก็ยังไม่เคยมีการ audit อีกเลยมาจนถึงทุกวันนี้ เราต้องเข้าใจอีกว่าหลังจากสงครามโลกครั้งที่สอง Fort Knox ก็ใช้เป็นที่เก็บทองคำจากประเทศอื่นด้วย ที่เขาไปยึดมาผ่านการตั้งระบบอย่าง ไอ เอ็ม เอฟ อย่าง ดับเบิลยู ที โอ อะไรพวกนี้ขึ้นมา ที่ทำให้ประเทศที่เข้าเป็นสมาชิกต้องเอาทองคำมาฝากที่สหรัฐ ดังนั้นนอกเหนือจากทองคำของประชาชนและทองคำที่ปล้นมาจากทุกประเทศที่แพ้สงครามเนี่ยเข้าไปเก็บอยู่ในเนี่ยนะก็ขอดูไม่ให้ดูนะไม่เคยให้ใครดูเลยนะครับฝรั่งเศสเป็นประเทศเดียวที่รู้สึกถอนออกไปสำเร็จถอดทันเวลาตอนนั้นนะด้วยการเอากองทัพเรือไปปิดปากอ่าวสหรัฐเราก็สามารถถอนทองคำตัวเองออกไปได้ก่อนที่ปี หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง จะยกเลิกความสามารถในการถอนดอลลาร์เป็นทองคำโดยสิ้นเชิงไปเลยป้องกันไม่ให้ประเทศอื่นมาถอนตาม แล้วเราก็ไม่เคยรู้ว่าในนั้นมีทองคำอยู่หรือเปล่าไม่เคยมีการตรวจสอบ ทองคำสินทรัพย์ที่ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้อยู่แบบหนึ่งต่อหนึ่งแต่อย่างน้อยเนี่ยเราก็หวังว่าในคลังของสหรัฐนะซึ่งเป็นผู้ผลิตเงินซึ่งเป็น global reserve currency เงินที่ทุกประเทศทุกสกุลเงินใช้เป็นสินทรัพย์สำรองในการสร้างสกุลเงินของแต่ละประเทศมันควรที่จะมีสินทรัพย์ที่เป็นสินทรัพย์จริงๆอย่างเช่นทองคำนะฮะที่มี proof of work ตรวจสอบได้จับต้องได้เนี่ยอยู่ในมือจริงๆแต่ว่าสิ่งที่เรามีมาตลอดเกือบร้อยปีเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรมากไปกว่าความเชื่อเลย เพราะฉะนั้นการบอกว่าจะไปตรวจสอบเนี่ยไม่ใช่เรื่องเล่นๆไม่ใช่เรื่องขำๆอันนี้เรื่องใหญ่มากเพราะว่านี่คือสิ่งที่อยู่เบื้องหลังความคิดในด้านการลงทุนของผู้คนตั้งแต่สมัยรุ่นคุณพ่อรุ่นคุณปู่ผมมาจนถึงปัจจุบันเรา base thesis ในการลงทุนคืออะไรคือ Fort Knox ไม่มีเงินไม่มีทองนะฮะทองคำมีค่าทองคำเป็น store value ได้เพราะฉะนั้นเราลงทุนในทองคำเราลงทุนในสิ่งที่เขา inflate ไม่ได้เราลงทุนในที่ดินเงินมัน inflate ได้มันเสื่อมค่าเราไม่เก็บเงินไม่มีใครเคยรู้ว่าในนี้มีทองคำจริงหรือเปล่าเพราะการบอกว่ามีอยู่เท่าไหร่เนี่ยมันจะยิ่งทำให้ความมั่นคงและความเชื่อมั่นใน ยู เอส ดอลลาร์มันสูงขึ้นเท่านั้น มันไม่มีเหตุผลที่เขาจะไม่มีการ audit ไม่มีการบอกหรืออย่างน้อยไม่มีการพยายามแซงว่ามีการ audit แล้วมีตัวเลขโกหกออกมาก็ยังดีให้เราสามารถจับโกหกได้ไม่มีอะไรเลยเงียบสนิท ดังนั้นการเงียบสนิทเนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนทั่วโลก คิดตรงกันแหละว่า อย่างน้อยที่สุดก็คือมีไม่เต็มจำนวนที่ควรจะมี มันต้องมีการขโมยออกไปทำอย่างอื่นบ้างแหละไปแทรกแซงการเมืองประเทศต่างๆไปสนับสนุนสงครามไปอะไรต่ออะไรในนั้นมีทองคำอยู่จริงหรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจว่าอีลอน มัสก์คิดดีหรือเปล่าตอนที่เขาตอบว่าตรวจสอบสิเพราะว่าถ้าเรามานั่งคิดถึงผลกระทบที่มันจะเกิดขึ้นน่ะ ถ้าตรวจสอบแล้วมีทองคำจริงตามที่ควรจะมีตรวจสอบแล้วมีน้อยกว่าตรวจสอบแล้วไม่มีผลมันจะเป็นยังไงเนี่ยนะฮะมันก็ต้องตั้งคำถามว่าถ้าสมมติเข้าไปแล้วแบบมันไม่มีอะไรเลยเหมือนที่มัสเพิ่งโพสต์ไปว่าแบบเดินเข้าไปแล้วเป็นโกดังโล่งๆเลยคนก็อาจจะสะใจว่าเนี่ยรัฐบาลโกหกแต่ว่าในขณะเดียวกันแล้วจะเกิดอะไรขึ้นกับ ยู เอส ดอลลาร์และสหรัฐอเมริกาล่ะเมื่อผู้คนรู้ว่าทรัพย์สินที่เคยอยู่ในมือของเขาที่ควรจะเป็นทรัพย์สินที่เขาถือไว้ไม่ใช่ค้ำประกันแต่อย่างน้อยก็สามารถใช้ในการพยุงค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์ให้มันมีค่าได้เนี่ยมันไม่มีอยู่จริง ยู เอส ดอลลาร์ก็ต้องร่วง แต่การตรวจสอบว่าทองคำอยู่จริงหรือไม่อยู่จริงอีกเนี่ยก็เป็นอีก challenge หนึ่งที่ยิ่งใหญ่พอสมควรเลย เราจะตรวจสอบทองคำได้ยังไงครับว่ามันเป็นทองคำจริงหรือเปล่า แล้วคำว่าทองคำใน Fort Knox เนี่ยมันไม่ใช่แบบสร้อยทองหนึ่งเส้นนะฮะหรือทองคำแท่งหนึ่งแท่งอ่ะ มันคือโกดังแบบลูกหูลูกตานะฮะทองคำไม่รู้กี่ตันต่อกี่ตันนะฮะเต็มไปหมดเลย เราจะรู้ได้ยังไงว่าทองคำทุกแท่งในนั้นเนี่ย เป็นของจริง เราจะรู้ได้ยังไงว่า ไม่ใช่ว่าตอนนี้ที่บอกว่าไม่ให้เข้าไม่ให้เข้าเนี่ย จริง ๆ แล้วอ่ะกำลังแบบว่านั่งระบายสีแท่งทังสเตนกันด้วยสีทองอะไรเงี้ยแปะทองคำเปลวกันอยู่ว่าว่าเดี๋ยวรอวันมาตรวจปุ๊บนี่ไงทองคำอะไรเงี้ยมันยากมากเลยนะคือมันก็มีวิธีการตรวจหลายอย่างนะฮะเราจะตรวจด้วยความเช็คความถ่วงจำเพาะก็ได้แต่การเช็คด้วยความถ่วงจำเพาะเนี่ยจะไม่สามารถแยกแยะทังสเตนจากทองคำได้เพราะมันใกล้กันมาก การตรวจด้วยพวกแบบสเปกโทรมิเตอร์ทั้งหลายนะการตรวจผิวที่เราเรียกว่าเอ็กซเรย์ทองมันไม่ได้เอ็กซเรย์เนี่ยนะมันก็ตรวจได้แค่ผิวว่าที่ผิวเนี่ยเป็นทองคำจริงหรือเปล่า หลักๆเลยที่เขาทำกันก็คือการผสมทังสเตนเข้าไปในเนื้อทองคำมีการผสมหลายแบบหลอมผสมรวมกัน หรือว่ายัดไส้ไว้ข้างในแล้วข้างนอกเนี่ยเป็น plate ทองคำหนาๆเนี่ยอันนี้วิธีเดียวที่จะตรวจสอบได้คือต้องหลอมใหม่ ซึ่งมหกรรมการหลอมทองคำทั้ง Fort Knox แล้วขึ้นเป็นแท่งทองคำใหม่เนี่ยมันอาจจะเป็นเหตุผลที่เขาจะมาบอกก็ได้ว่าทำไมเขาไม่ audit เพราะว่ามันใช้ค่าใช้จ่ายมากเกินไปอะไรเงี้ยผมก็มองนะ ถ้าเป็นอย่างนั้นก็เป็นเป็นความแบบว่าโง่โดยสุจริตอะไรอย่างนี้ แต่ว่านั่นเป็นวิธีเดียวนะที่เราจะมั่นใจได้เพราะอย่าลืมตอนที่เยอรมันเอาทองคำจากอเมริกากลับไปได้ส่วนหนึ่งนะหรือตอนที่ฝรั่งเศสเอากลับไปได้สิ่งแรกที่เขาทำคืออะไรคือเอาไปหลอมขึ้นแท่งใหม่หมดเพราะเขาก็ไม่เชื่อฮะว่าที่ขนไปจากคลังของสหรัฐอเมริกาเนี่ยมันเอาทองจริงมาให้เปล่าวะหรือว่ามันยัดทังสเตนมาข้างในมันตรวจสอบไม่ได้มันไม่มีทางรู้เลยนอกเหนือจากจะไปหลอมซึ่งมันใช้ต้นทุนและใช้เวลาในการหลอมสูงมากแล้วอันเนี้ยที่เราทิ้งไว้ตอนแรกคือจะบอกว่า ไม่ว่าจะเจอว่ามีทองหรือไม่มีทองแต่แค่จะเตือนเฉยๆว่าในตลาดอะความผันผวนความอลหม่านมันวิ่งได้หมดทุกทิศทุกทางเนี่ยคือปัญหาของทองคำฮะนี่คือปัญหาที่ทำให้ทุกวันนี้โลกอยู่ภายใต้ระบบเงิน fiat เพราะทองคำมันขนย้ายยากมันเก็บรักษายากแล้วมันตรวจสอบยาก ถึงแม้ว่ามันสามารถขนย้ายได้ง่ายเมื่อเทียบกับเงินอื่นๆในอดีตแต่ในวันนี้มันยากแล้วเมื่อเทียบกับสิ่งที่เราใช้อยู่